ไหนอย่างหนึ่งอย่างเดียวได้ไหมคะหรือต้องทำ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับต้องทำพร้อมกัน นะครับหมุดวัดจะง่ายกว่าเพราะว่าไปในพื้นที่ที่ออกห่างออกไปใช่ไหมที่ยังไม่ถล่มหมุดวัดทำทันทีง่ายกว่าแต่อุดรูยากครับ เพราะว่ามีความเสี่ยงแต่ก็ต้องทำไม่ฉะนั้นต้องให้มันอุดโดยธรรมชาติซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ นะครับ
ระยะทางการเคลื่อนตัวประมาณกี่กิโลอะคะ ที่ดินจะเคลื่อนตัว
หลักการนะ หลักการเนี่ยลึกไปเท่าไหร่ นะครับมันจะออกไปอย่างน้อยเท่านั้นเช่นลึก23เมตรประมาณนะ23เมตรนี่จุดตายเลย ลึก23ออกไปเป็นกรวยไง กรวยเส้นผ่าศูนย์กลาง23เมตร23เมตรคือ จุดตายเลย แต่ว่ามันอาจจะขยายไปอีกก็ได้ใช่ไหมถูกไหมดังนั้น ถ้าเกิดว่า ค่าความปลอดภัย2เท่า ก็เอา20คูณ2ก็คือ4เมตร4เมตรก็คือระยะอันตรายแล้ว แต่บางกรณีไม่มีใครรู้ก็อาจจะคูณ3ก็เป็น60เมตรเข้าใจนะครับจะบอกได้ชัดต้องติดตั้งหมุดวัด
คือสำคัญ
ใช่ครับต้องทำเดี๋ยวนี้เลยครับแล้วผมเนี่ยยินดีให้ความช่วยเหลือหน่วยงานของรัฐตลอดเวลานะครับรวมทั้งทีมงานของผมที่อยู่ตรงนี้ด้วย
หมายถึงที่ที่อาจารย์บอกว่าฝั่งนี้ก็ต้องหมุดวัดเหมือนกันเพราะว่าตรงนี้มันมีปูนกั้นใต้ดินอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ต้องทำ
ใช่ครับถึงแม้ว่า อาคารทีปังกรโรงพยาบาลวชิระเนี่ย ไม่ได้วางอยู่บนพื้นดิน
ครับ
วางอยู่บนเสาเข็มก็จริงแต่ก็ต้องมีการวัดการเคลื่อนตัว
ตอนนี้ในเบื้องต้นก็คือไปถึงแยกวชิระ
เรายังไม่รู้แต่อันตรายครับ
ดูหน้า
ยัง
มอง
งาน
จะไปใกล้ถึงไหนครับ
เราคิด ดูหน้างานเราคิดว่า1 ปีที่นายกบอก ซ่อม
ในต่างประเทศไม่ถึง1ปีทำได้ นะครับแต่ว่าสัปดาห์หนึ่งเป็นไปไม่ได้ นะครับผมเคยให้สัมภาษณ์ เรื่องตึกสตง.นะครับ ผมก็บอกว่า1เดือนเป็นไปไม่ได้นะครับสัปดาห์ไม่ได้เป็นเดือนแต่1ปีอาจจะช้าไป นะครับ
รถที่อยู่ใต้ดินนี้สามารถกู้ขึ้นมาเลยได้ไหมฮะหรือว่าต้องให้
มันอุดรูอยู่ใช่ไหม ที่อุดรูอยู่เนี่ยอันตรายนะดึงรถเข้ามามันก็ทะลักเข้ามาอีกสินะขออนุญาต ท่านอาจารย์ติ เนี่ยมันมีรถทางนี้ป่ะ
ใช่
ดึงออกมาดินไปไหนล่ะ เข้าอีกดิ เพราะงั้นนี่ก็ รถ อันตรายครับดึงออกมาดินก็เข้าไปอีก ไม่ควรทำ รถมันก็เสียหายไปแล้วอาจจะทำวิธีอะไรก็แล้วแต่ นะครับ เข้าใจเห็นภาพตามกันนะครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จพาไปลงพื้นที่นะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ถ้าพูดถึง1 ปีสักกี่เดือนเนี่ยคะพี่เอที่จะแบบว่าเสร็จ ถนนขับรถได้ไอ้รถไฟใต้ดินใช้ได้เหมือนเดิมอะไร
ไม่เร็วกว่า3เดือน ไม่เร็วกว่า90วัน โอ้โหต้องหลายอย่างอันตราย ไม่ครับแต่ ทีมงานนี่ก็คือทีมงานโรงพยาบาลก็จะมี
ทีมงาน อาจารย์ค่ะแต่ลักษณะการสไลด์อะรอบเนี้ยมันเหมือนเริ่มสไลด์เข้าไปใกล้
ใช่ครับก็เป็นแค่เรายังว่าเราไม่ได้ ก็อย่างที่พี่ว่าไงว่ามันลงไป20แล้วก็ไป20ไป40ไป5
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ดร.เอ มาเป็นวิศวกรอาสานะครับ
การที่เป็นวิศวกร
มาช่วยดูพื้นที่นะครับ
นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์วัดแล้วก็แต่เขาจะดู นะเพราะอันนี้เป็นพื้นที่พวก ตอนนี้อันนี้สำคัญเพราะว่าผู้คนย่านที่สูง
ดร.เอ ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรนะครับ เคยเป็น อดีตนายกสภาวิศวกรนะครับ แล้วก็เคย เป็นประธานงานอุโมงค์โลกนะครับ ก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรงนะครับ จบศาสตราจารย์ทางด้านนี้นะครับ ก็มาช่วยนะครับ
น้อย ครับ
ก็มาช่วยอธิบายให้ความรู้ประชาชนนะครับ แล้วก็ทางภาครัฐมีอะไรต้องการความช่วยเหลือนะครับ ดร.เอก็ยินดีที่จะช่วยเหลือนะครับ
พี่ไม่เห็นพี่ไปดูที่
เมื่อกี้ดร.เอเพิ่งไปออกรายการโหนกระแสมานะครับ ก็ได้อธิบาย
ก็อธิบาย20 เมตรลึก 20เนี่ยตรงนี้นะ
ในรายการมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลยมาลงดูพื้นที่จริงนะครับ
100 เมตรก็
เพื่อได้คำตอบที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ
แต่เป็นหมื่นแน่นอน ใช่ครับ
ก็เดี๋ยว ลงไปดูพื้นที่นะครับ สัญญาณอาจจะกระตุกนิดนึงนะครับ เพราะว่า ตรงนี้ ใช้กันเยอะมากครับ
2 โมงค่ะรายการบ่าย 2
ครับ
อ๋อบ่ายสอง บ่ายสองบ่ายสอง
ไป
กี่โมงถึงกี่โมง
ประมาณบ่าย 2จบประมาณไม่เกิน1 ชั่วโมงค่ะ
สาเหตุที่เกิดก็คือสันนิษฐานนะครับว่าข้อต่อระหว่างอุโมงค์กับสถานีไฟฟ้าใต้ดินสถานีวชิรพยาบาลตรงนี้
สักครู่นะครับ
นะครับซึ่งจากสายตาก็เห็นแบบนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าการเชื่อมต่อเนี่ย มันจะต้องมีช่องว่างตอนหลังเนี่ยก็จะปิดด้วยระบบราง นะครับแต่ มันเกิดการพังทลายอยู่ยอดบนมันก็ทำให้ดินไหลแบบนี้ครับเป็นกรวยจะสังเกตได้ แล้วก็สันนิษฐานว่า
ใช่ครับ
ดินมันไหลลงใน
พูดปุ๊บว่าดินจะสไลด์ลงมาพอพูดเสร็จดินสไลด์ลงมา
ช่อง มันก็ทำให้ ท่อประปาซึ่งเป็นท่อประธาน
ใช่ครับในรายการโหนกระแสถ้าใครที่ติดตามนะครับ
ขนาด 1.2 เมตร 90 เซนเนี่ย
ดร.เอเตือนว่า
ลงมา
มัน
ตอนเช้าก็เลยมีน้ำ
จะสไลด์ขึ้นมาได้อีกนะครับ
ข้างล่างระบายหมดแล้วแล้วจากนั้นก็เกิดหลุมยุบใหญ่
พี่หนุ่มก็ แจ้งเข้ามาในรายการนะครับว่า
ครับแล้วก็ยังเห็นว่าดินเนี่ยวิ่งอยู่ตรงนี้
ดินสไลด์
ดังนั้นที่ต้องทำให้เร็วที่สุดก็คือต้องปิด ซึ่งก็ไม่ง่ายนะครับ จะทำจากข้างในหรือทำข้างนอก และต้องติดหมุดวัดทุกที่ เพราะมองด้วยสายตาไม่รู้ว่าตรงไหนมันจะยุบอีก นะครับ ติดรอบเลย เพื่อจะได้รู้ว่ามันมีการเคลื่อนตัวไหม ถ้าเกิดมีการเคลื่อนตัวอันตรายแล้ว จะได้อพยพ และถ้าเกิดมันหยุดเคลื่อนตัวสัก 2-3 วัน จะได้รู้แล้วว่าเราเข้าพื้นที่ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ Hello, how are you? Where you from?
ต่างชาติเนี่ยมาสอบถามนะคะ
Yes. Okay.
That's perfect, thank you. Oh, you understand, yeah?
Yeah, right here.
Yeah, just facing this way.
สำนักข่าวต่างชาตินะครับ ก็ ให้ดร.เออธิบายนะครับ
This is VOA, so it's like nice to be in BBC, CNN.
อยากให้ชาวต่างชาติได้ รับชมคลิปนี้ด้วยเราก็ควรที่จะ
สำนักข่าวต่างประเทศนะครับ ก็ขอสัมภาษณ์ดร.เอ
Okay.
Can you tell me about the situation here, okay?
มาแล้วมาแล้วลูกมาแทน
Oh, see, no, oh, sorry.
สื่อต่างประเทศก็ให้ความสนใจมากนะครับ
อาจารย์กิตเชิญด้วยครับ อาจารย์กิตอาจารย์เฟียสเชิญครับ Where from again?
VOA from England.
มาจากอังกฤษนะครับ
เราเคยเจอกัน
โอเค
อยู่คนจะไม่ได้
เราน่าจะสัมภาษณ์ภาษาไทยได้เลยนะ
ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่คุณ
โอเค English is okay.
English is fine because I don't need to explain anything to anybody.
Okay.
โอเคก็ อันนี้กล้องเดินครับ3 2
What happened here is the last ground subsidence next to the subway station.
เดี๋ยวพาไปดู สัมภาษณ์จบเดี๋ยวพาไปดูนะครับ
The problems that we just expected that this is a subway tunnel. It connects to the station box. All right. And if you see this, they have a gap. And what happened is this is collapse here. Okay. So the ground above flow into the hole because this area is collapsed. This is what happened here. So we have to declare this area emergency area. First, what I recommend to close this If you don't close this, ground, soil, water keep going to this hole. So it is going to be dangerous around here. So we have to close this. And then we have to install the monitoring system that to alarm or alert us that is ground movement beneath. Otherwise, we cannot see by bare eyes.
เดี๋ยว สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศจบ
This is what
เดี๋ยวพาเดินไปดู
going on here.
พื้นที่นะครับ
And this is water pipes. After this collapse, so water pipe have no support from the ground beneath. So it broken. So you see water come out. This is what going on.
So is there a danger that any buildings around here could collapse as well?
Not hospital, all right? Hospital is right here. Hospital is a high-rise building. The building not stand on the pile. They not stand on the ground. It stand on the very deep pile, about 50 meter. So the hospital is safe, but we keep monitoring, all right? But opposite side is low-rise building, belong to policemen. That is dangerous. So we have to keep watching and keep finger crossed. Hope they not collapse.
So from an engineering perspective, if you look at the building, the police building, can you tell that there could be some subsidence or collapsing?
Oh, hard to say, but it's unsafe, what I say. 100% unsafe, but I hope it not collapse.
That's fantastic. Thank you so much.
Thank you very much. You're welcome.
How are you doing?
Thank you. Thank you. Thank you. So sad it happened. ชื่อเต็มเดี๋ยว from my secretary ครับ
Okay, thank you.
เดินไปดู
ได้ครับ
เดี๋ยวจะพาลงดูพื้นที่นะครับ
ยังไม่คิดว่าจะต้องดูเพราะมัน อาจจะต้องทำตามเสียแล้วแต่มันขึ้นอยู่กับราคาครับแน่นอน
ใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ
เราต้องมาเจอในงานพวกนี้
วันนี้ดร.เอมีบรรยายที่วิศวกรรมสถานนะครับ แต่ก็ต้องยกเลิกไป ก็มานี่กันหมดเลยครับ เดี๋ยวให้ดูครับ ใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่ครับ เสาเข็ม หาย โอ้โห
ดรเอผมขอภาพนิ่งครับ
ความนิ่ง เดี๋ยวรบกวนครับทีละนิดนึงครับ
โอเค ครับ
เนี่ยครับ เราจะเห็น นี่เลยไหมเห็นไหมเป็นกลวยเลยไหม เห็นไหม เป็นกลวยเลย นี่เห็นชัดเลยท่อประปา
ครับ
แต่ตรงนี้ปลอดภัยนะครับแต่ตรงนี้มันจะไปเรื่อยๆ
ก็คืออันนี้เป็นน้ำค้างท่อใช่ไหมครับ
น่าจะครับก็น่าจะ ไอ้ตรงนี้อันตราย ต้อง นะครับไอ้ตรงนี้ก็จะไหลไปเรื่อยๆแม่นะไหลเรื่อยๆ
อ่ายังมีอะไรอยู่
อันนี้อันตรายมากนะครับทะลุตึกแล้ว
ครับ แนวโน้มก็คือต้อง
ตึกแยกแล้ว
อ่า
แยกแล้ว ฝั่งนี้ไม่ตึกไม่สามารถรับน้ำหนักได้แล้วครับแยกแล้ว
ครับปกติเคยเห็นอาคารที่มีลักษณะ เสาเข็มขาดนี้ไหมครับ
มีครับ
แล้วมันจะอยู่ได้ประมาณ
ครับ ถ้าเกิดอาคารมันยาวแล้วไปเท่านี้มันก็ยังค้ำอยู่ได้เหมือนกับเพื่อนค้ำไว้
ครับ ครับ
นะครับเหมือนอาคารทาวน์เฮาส์อ่ะ
อ่า
ที่แต่ก่อนล้มไอ้ทรุดบ่อยเพื่อนก็จะค้ำไว้นะครับมันขึ้นอยู่ว่าตรงนี้มันจะค้ำไว้ได้แค่ไหนแต่ถ้าเกิดตรงนี้มันดันไปเรื่อยๆอาจจะโอกาสจะพัง
ครับ
ก็หวังว่าไม่เป็นไร หวังว่าให้มันหยุดนะฮะก็ต้องเห็นไหมมันแอนแล้วเห็นไหม
ลงไปใกล้ไม่ได้ครับ
ครับ
มันแอนเพราะมันทรุดแล้ว
ใกล้สุดแล้วครับเนี่ย
ครับ กรณี
ใกล้กว่านั้น ต้องกระโดดลงไปแล้วครับ
worst case นี่คือ
สวัสดีครับ เยี่ยมเลย
worst case นี่คือต้องหั่นตึกใช่ไหมครับแล้วก็
ราคา
ตึก
หั่นราคาสร้างใหม่สร้าง
เริ่มแยกนะครับถ้าดู
อันนี้ต้องไปดูการประเมิน ระวังระวังนะครับ
เพราะว่าเสาเข็ม
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อยากขอ
ดีแล้วขอบคุณมากนะครับ
แบบที่ตึกสตงครับว่าตอนนี้เราอยู่ในที่พื้นที่
ให้ทำอะไรให้ทำอะไร
พูดว่าเรามาอยู่ในพื้นที่เลย
ไลฟ์ใช่ไหม
ไม่ได้ละลงคลิปเฉยๆครับ
ครับ
TikTok Live อยู่ตลอดอยู่ครับ
ครับ
มาทางนี้หน่อย
ครับเอ้า ได้ครับ
ตรงนู้นก่อนก็ได้
รอก่อน
โอ้โห
น้ำ
คงไหล
จุดนี้นะครับ มีรากฐานที่แข็งแรงนะครับ ก็เลยยืนได้นะครับ เพราะว่าเป็นฝั่งโรงพยาบาลนะครับ แต่ฝั่งสถานีตำรวจนะครับ ไปยืนไม่ได้เลยนะครับ อันตรายมากๆ จุดนี้คือโรงพยาบาลวชิระนะครับ ที่กรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ดร.เอมาลงพื้นที่นะครับ เพราะว่า ดร.เออาสามาช่วยนะครับ ตอนนี้ให้สัมภาษณ์ไทย PBS อยู่นะครับ
ด้านนู้นเลยครับ นะครับ เนี่ยฮะจะเห็นนะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยเสี่ยงไหม มันเป็นหลุมนะฮะ ชุดเนี่ยเป็นหลุมรอบๆเนี่ยเป็นหลุมหมดเลย ครับแล้วเนี่ยทะลุไปใต้ตึกแล้วตึกเห็นสภาพการเอียงโดยชัดเจน
ตึกสนนะคะ
ตึกสามเสนเนี่ยครับตึกสน.สามเสนเนี่ยอันนั้นคืออันตรายมาก นะครับด้านหลังที่มีแฟลชควรจะติดตั้งหมุดวัด เพราะด้วยสายตามันมองไม่เห็นต้องใช้หมุดวัดส่วนโรงพยาบาลมันเป็นตึกสูง
ขอหันทางนี้ค่ะพี่
แล้วก็มี ไดแฟมวอลก็ยังมีความมั่นคงนะครับแต่เราก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดครับ
ค่ะเท่าที่ประเมินคิดว่างานนี้เป็นงานยากระดับไหนคะ
ยากมากครับ เพราะอันดับแรก แค่จะปิดรูตรงนี้ จะปิดจากข้างในไหม ยากเหมือนกันอันตรายปิดจากข้างนอกอันตรายครั้นจะให้ปิดเองก็คือให้ดินถล่มไปเรื่อยๆจนมันดินมันเท่ากันแรงดันเท่ากันก็ไม่รู้จะหยุดเมื่อไหร่ ดังนั้นแค่ปิดรูเนี่ยก็เป็นอะไรที่ซับซ้อน เช่นเดียวกันจะไหลไปถึงนู่นไหมไม่มีใครตอบได้ ต้องมีอุปกรณ์ตรวจวัดเท่านั้นนะครับ
ทีนี้มันมีข้อสังเกตว่า งานก่อสร้างอ่ะอุโมงค์เสร็จแล้ว มีงานแค่ตกแต่งภายใน
ดร.เอไม่ได้มีตำแหน่งอะไรนะครับ แค่ เคยเป็นนายกสภาวิศวกรสมัยที่ 7 นะครับ แล้วก็เป็นศาสตราจารย์ที่จบทางด้านอุโมงค์ พวกใต้ดินอะไรเงี้ยครับ ก็เลยมา ให้ข้อมูล ประชาชนนะครับ เมื่อกี้ก็ไปออกโหนกระแสมานะครับ ถ้าใครได้ติดตาม
โอ้ย
หลังจากออกโหนกระแสก็นั่งรถมาที่นี่เลยนะครับ
งานที่ยากนะครับ เพราะงั้นแล้วเมื่อเป็นงานที่ยาก ขั้นตอนรายละเอียดและมาตรฐานต้องมีความ
ใช่ครับท่านมาช่วยนะครับ
ซึ่ง
ภาครัฐ
ทำมาเป็นร้อยปีนะครับก็ผ่าน
ถ้าต้องการความช่วยเหลืออะไรดร.เอยินดีนะครับ ไม่ได้มา หาแสงหรืออะไรนะครับ เพราะว่าพี่หนุ่มกรรชัยก็โทรไปหาแต่เช้าเลยนะครับ
น่าเสียใจ
ให้ไปออกรายการ
BTS ก็มาตั้งหลายครั้งเวลาเกิดเหตุปั๊บ รัฐก็ให้หน่วยงาน
ฝั่งโรงพยาบาลมั่นใจค่ะแต่ฝั่งตรงข้ามสุด ใช่ครับดร.บอกว่าฝั่ง
หน้าไป
สน.นะครับ
ไม่ว่า
อันตรายมากนะครับ ก็ภาวนาว่าอย่าให้เกิดอะไรขึ้นนะครับ โรงพยาบาลวชิระครับ
และ และก็จะทำ ไม่การ นำ ระบาย งานก่อสร้าง ประเทศไทย
ก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานก็เราก็ไม่ได้ไปกีดขวางนะครับ
จะได้
โอ้โห เห็นในภาพดูไม่ลึกนะครับ แต่ยืนตรงนี้เสียวเหมือนกันครับ
ขอน้ำสักตึกหนึ่งได้ไหม ได้ครับขอน้ำหน่อย
สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
อีกหนึ่งนาทีแป๊บนึงได้ไหม
วัดเตรียมใช่ไหม
อยากรู้ภาษาพี่เอ๊อยากรู้ภาษาชาวบ้านให้อธิบายง่ายๆว่าจากที่เราเห็นการสไลด์เป็นระยะระยะทั้งวันเนี้ยมันเกิดจากอะไรแล้วมันปกติ
ใช่ครับอาคารโรงพยาบาลเสาเข็มลึกนะครับแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ไม่ชัวร์นะครับ ว่าลึกเท่าไหร่ เสี่ยงสูงครับฝั่งตรงข้ามสน.นะครับ
ที่ดีเป็นพื้นที่
ใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ดร.เอมาลงพื้นที่
ที่จะต้อง
จุดเกิดเหตุนะครับ
เข้ามาจัดการ
หน้าโรงพยาบาลวชิระนะครับ มาให้ความรู้
สองด้วยสายตามองไม่
จากประสบการณ์ที่
ต้องติดตั้งอุปกรณ์วัด
ท่านจบทางด้านนี้มาโดยตรงนะครับ
ครับรอบด้านเพื่อไม่ให้
หลายท่านบอกว่า มาหาแสงมาหาอะไรหรือเปล่า อันนี้มาช่วยครับ
ก็เนี่ยครับยังสไลด์อยู่ นะครับก็หวังว่าจะไม่ไปไกลกว่านี้ตามหลักแล้วถ้าเกิดลึก20จุดสไลด์ก็จะ20
ดร.เอบอกฝนตก
ครับแต่ถ้าเกิด
เสี่ยงที่จะ
อันนี้
สไลด์ลงมาอีกนะครับ
40แล้ว แต่ว่าจริงๆผมคาดเดาว่า
ใครอยากฟังข้อมูลเต็มนะครับ ย้อนไปดูรายการโหนกระแสเมื่อตอนเที่ยงนี้ได้นะครับดร.เอเพิ่งไปออกรายการโหนกระแสมานะครับ เหมือน
โอเคโอเค ต้องบอก